เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
สวัสดีครับ นัตตี้หนีเที่ยววันนี้พาหนีเที่ยวกันมาไกลพอสมควรมากันที่ประเทศอิตาลีครับ เมืองที่เราอยู่กันที่นี่นะครับก็คือเมืองตูริน ทำไมนัตตี้หนีเที่ยวถึงมาเมืองตูรินแห่งนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่า เรามีภารกิจเราจะชวนหนีเที่ยวมาในเรื่องอะไรกัน
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่ทุก
ที่เห็นหัววัวกระทิงเนี่ยนะครับแล้วมีน้ำไหลออกมาเนี่ยก็คือเป็นก๊อกน้ำที่อย่างที่เรารู้กันน้ำในยุโรปเนี่ยน้ำที่เป็นน้ำก๊อกเนี่ยดื่มได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำหรับคนประชาชนทั่วไปไว้มาเติมน้ำดื่มครับแต่ว่าเขาก็ใส่เรื่องดีไซน์เข้าไปเนาะแต่ที่อยากจะโชว์ให้เห็นก็คือว่าคุณภาพชีวิตของคนที่เขา ในทวีปยุโรปเนี่ยน้ำเกือบทุกประเทศเรียกว่าทุกประเทศเลยนะครับในยุโรปเป็นน้ำที่ดื่มได้จากก๊อกเลย
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
ตอนนี้เราอยู่ข้างในนะครับห้างสรรพสินค้าไม่อย่าเรียกว่าห้างสรรพสินค้าผมใช้คำว่ามันเป็นตลาดอยู่ในห้องอยู่ในเพราะว่าอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมทางการกินนะเรื่องอาหารเนี่ยติดอันดับโลกเพราะฉะนั้นห้างที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่า Eataly Eataly เขาว่าเล่นคำครับคืออิตาลีแหละแต่บวกคำว่า Eat เข้าไปที่แปลว่ากินก็เลยเป็น Eatery เพราะ Eatery ที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่างถ้าจำกันได้เมื่อตอนต้นปีเราเคยพาไป Eataly ที่ มิวนิกตรงนั้นก็เป็นแฟรนไชส์นะครับของห้างอันนี้แหละแต่วันนี้เรามาเห็นของแท้ๆที่อยู่ในประเทศอิตาลีเราจะเห็นว่ากว้างใหญ่มากแล้วมีของทุกแบบแต่เรื่องกินอย่างเดียวไม่มีเรื่องอื่น นะครับเพราะฉะนั้น เราดูได้เลยว่าคนที่เขามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันจะมีตั้งแต่กินมื้ออาหารเช้ามีมื้อกลางวันมีซื้อกลับบ้านมีทุกอย่างแล้วก็เมื่อกี้ที่เราลงไปห้องไวน์เราก็จะเห็นว่าเครื่องดื่มซึ่งเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการกินของเขาหรือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศอิตาลีก็คือไวน์ เขาก็อย่างที่บอกนะครับห้องไวน์ใหญ่มากมีทุกแบบทุกราคาเราก็ดูบรรยากาศรอบๆได้เลยว่าของเขามีครบมีเยอะจริงๆคนอิตาลีให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรมการกินไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ การเดินทางมาของนัตตี้หนีเที่ยวครั้งนี้ครับเมื่อกี้ที่ได้เกริ่นไปบ้างแล้วจริงๆแล้วก็คือว่าเราเนี่ยได้ส่งผลงานเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเคสของประเทศไทย มาร่วมในงานที่เรียกกันว่า World Summit on Accessible Tourism หรือการประชุมสูงสุดระดับนานาชาติที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลผู้คนนะครับจากทั่วโลกส่งผลงานเข้ามาและเป็นข่าวดีครับว่าประเทศไทยของเราได้รับคัดเลือกให้มานำเสนอผลงานให้กับเครือข่ายการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลจากประเทศต่างๆทั่วโลกเลยครับที่เขาจะเข้ามาประชุม การเดินทางมาครั้งนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวทีมงานที่เรามาด้วยกัน4ชีวิตนะครับตัวผมเองรับหน้าที่ที่จะต้อง เชื่อมต่อกับเครือข่ายต่างๆในภูมิภาคต่างๆจากทั่วโลกที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอันนี้นะครับ ทีมงานของเราก็จะประกอบไปด้วยมีบก.สำริดครับมาสร้างเรื่องของการตื่นรู้การประชาสัมพันธ์โครงการดีๆแบบนี้ให้กับ เจ้าบ้านที่ดีอย่างประเทศไทยเราจะได้เตรียมความพร้อมครับว่าถ้าเรามีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาเที่ยวบ้านเราเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหน้าที่ของบก.สำริดเลยครับที่จะต้องเชื่อมต่องานดีๆสู่ ข้อมูลดีๆไปให้พวกเราที่ประเทศไทยได้รับรู้รับทราบ ท่านที่3นะครับก็เป็น รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัลยาครับหรืออาจารย์อ้อยของเรา อาจารย์อ้อยเนี่ยรับหน้าที่ที่จะคอยมาดูเรื่องของ การประชุมนะครับว่ามีงานวิชาการอะไรหรือมีข้อมูลอะไรที่เราสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดแล้วทำเป็นอาจจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมให้กับผู้ที่ สนใจแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานบริการ คนสุดท้ายขาดไม่ได้ครับผู้จัดการทีมของเราครับคุณตุ้มนะครับคุณตุ้มก็จะเป็นเหมือนกับผู้จัดการทุกเรื่องนะครับในการวางคิววางแผนแม้กระทั่งการทำอาหารเตรียมอาหารอะไรไว้ให้กับพวกเรานะครับอันนี้ก็เป็นทีมที่เราเดินทางมาครั้งนี้ ไปดูกันครับว่าพวกเราจะพาพวกท่านหนีเที่ยวไปที่ไหนอีก
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ
เราเจอเครื่องนี้ใน เมืองหลายๆเมืองนะครับในประเทศ ทางยุโรปเนี่ย ก็คือไอ้ขวดที่เราใช้ขวดที่เรากินแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมารีไซเคิลก็คือใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ได้รับเครดิตอาจจะเป็นพวกคูปองส่วนลดในการมาจับจ่ายใช้สอยสำหรับห้างซึ่งอันที่น่าสนใจอีกอันก็คือห้าง Green P เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเข้าไปชมเนี่ยนะ มันเป็นห้างที่ มีทั้งแฟชั่นทั้งของตกแต่งบ้านทั้งอาหารทั้งอะไรก็แล้วแต่อยู่ในคอนเซปต์ของความยั่งยืนนะครับดูอันนี้มีกังหันที่เป็นโซลาร์เซลล์มีอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างที่ นานๆเราจะเจอภาคเอกชนที่ทำแบบนี้จริงจังแบบจริงจังมากๆชื่นชมครับอันนี้เจ๋งมาก
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความ
เราเคยเห็นเฟอร์รารี่ที่เป็นรถแข่งอย่างเดียวนะครับลองดูครับนี่ไวน์ยี่ห้อเฟอร์รารี่มีเนี่ยประมาณขวดละประมาณ 3,000 กว่า 4,000 กว่าถึง 6,000 กว่า เพราะฉะนั้นไวน์ก็น่าจะเป็น signature อย่างหนึ่งที่เขาใช้โปรโมทแบรนด์เขาด้วยครับ
วันนี้ต้องลอง
วันนี้จะลองดีไหม <laughs>
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่ง
การเดินทางมาเราก็ได้เห็นมุมอะไรที่มันแปลกๆนะครับอย่างห้องนี้ครับเป็นห้างสรรพสินค้าแต่มุมนี้เป็นมุมที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ 17 ข้อด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ สินค้าต่างๆก็จะบอกว่ามันมีการรีไซเคิลหรือมีเรื่องของว่าอันนี้อย่างเขาถามบอกว่า 17 ข้อเนี่ยอันไหนคือคุณเขาก็จะมีของกิ๊บเก๋เล็กๆน้อยๆนะครับให้แล้วสังเกตดูสัญลักษณ์ของแต่ละสีเนี่ยมันก็จะตรงกับ เนี่ยครับสัญลักษณ์ของสหประชาชาติที่เขาทำเอาไว้ก็คือของ SDGs ก็คือ Sustainable Development Goal ของเนี่ยครับเป็นแต่ละอันนะเรื่องของความยากจนเรื่องของ การมีกินอะไรต่างๆมีทั้งหมด 17 ข้อเขาทำเชิงไม่ทำเฉพาะเรื่องของทฤษฎีแต่ทำในเชิงของ practical เนี่ยครับก็อย่างเนี้ยเขาก็เอายีน ขอโทษครับ เอายีนหลายๆตัวมาทำต่อกันคือไม่ให้ทิ้งเป็นขยะ นะครับแต่ราคาก็ในทีมงานเราไปดูแล้วบอกราคาก็เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่าความยั่งยืนแพงครับ ก็วันนี้เป็นวันเรียกว่าเป็นวันแรกที่เราออกมาเดินทางในบริเวณเมืองของบริเวณนี้เรียกลิงกอตโต้นะครับก็อยู่ในตูรินเพราะฉะนั้นเรามาดูเพื่อที่จะ สำรวจพื้นที่หนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็เพราะเราต้องใช้ชีวิตที่นี่เกือบอาทิตย์ แล้วก็เรื่องที่2ครับการทำตัวเองให้คุ้นชินกับสถานที่ที่เราต้องไปทำงานวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เดินไปสำรวจ เส้นทางนะครับที่จะไป ทำงานหรือว่าไปร่วมงาน World Summit on Accessible Tourism ก็วันนี้ก็ได้เห็นอะไรหลากหลายมากมายนะครับวันนี้ที่ประทับใจก็มีเรื่องของ ร้านครับเมื่อกี้ร้านก็ได้พาเข้าไปดูมันมีไอ้พวกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เป็นขนาดใหญ่มันทำให้เห็นว่าคนอิตาลีเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรมอาหารเป็นอย่างยิ่งไม่แปลกใจครับว่าทำไมอาหารอิตาลีเนี่ยถึงได้ติด top 5 ติด top อันดับต้นๆของโลกในหลายๆสาขานะครับก็วันนี้เราก็ไปลองชิมทั้งอาหารคาวอาหารหวานกาแฟลองทุกอย่างและอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอไปเห็นไอ้ห้างที่ว่าเนี่ยนะครับคือ Eataly เป็นห้างที่เขา ตรงอื่นอาจจะเหมือนกับในเมืองไทย แต่ตรงที่เขาขายไวน์เนี่ยด้วยความที่ชนชาติของเขานะครับเขามั่นใจครับว่า ไวน์อิตาลีก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร เข้าไปดูใน store ใหญ่มากใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ แล้วก็พากันออกไปดู ห้างอีกห้างหนึ่งที่อยู่ติดกันชื่อ Green Peel Green Peel นี่คือมันเป็นห้างที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนในทุกมิตินะครับ สินค้าที่ขายในห้าง หรือไม่ว่าจะเป็นบริการหรืออะไรต่างๆ ที่อยู่ข้างในนั้นไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เป็นเครื่องแต่งกาย เป็นเฟอร์นิเจอร์ ล้วนแล้วแต่ผ่านกระบวนการหรือต้องมีนโยบายในการส่งเสริมความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ และแถมยังเป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ ครับวันแรกก็หมดไปแล้วสำหรับ part ของตูริน part แรก เดี๋ยวจะเป็นยังไงในเรื่องของการประชุมอีก 3 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมาเล่าและก็จะพาหนีเที่ยวต่อในสัปดาห์ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนัตตี้หนีเที่ยวหนีไปเที่ยวก่อนละครับ สวัสดีครับ ฮะ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนา พาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน